ต่อใจยืนกับครก ตัวเท่าครกเลยคนไหนนะ
<laughs> หยอกๆ กันมั่งแหละพี่น้องเออ หัวค่ำๆ หรอยกันหล่าว หรอยกันแรง หรอยกันได้แรงอกพี่น้องเออ เติบๆ ได้แรง มากันหล่าว มากันแล้ว มากันเลย ร้านส้มตำบางสวรรค์ อาหารอีสาน อาหารทะเล อาหารใต้มีหมดพี่น้องเออ สั่งอาหารเสร็จ รอเลย นั่งชงกันไปพลางๆ พี่น้อง ร้านอยู่สุราษฎร์ธานีนะพี่น้องนะ หลายคนถามกันหล่าว เดียวใจว่าอยู่ไหนหล่าวล่ะนั่นนะ จะเป็นของยำ ของทอด ของทะเล ที่ขูดกะลุยเม็ดพี่น้องเออ ว่าอยากกินไรขอให้บอก ขอให้สั่งแน่
น้ำชายักษ์มีไหมอะ จุ๊บจิ๊บหลังร้านและน้องบ่าวลุยเม็ด
อาหารที่สั่งวันนี้ก็เพียงแค่ 1% ใน 1,000 นะครับผม ไว้สั่งทางร้านลุยเม็ดของอาหาร แล้วร้านเขากินหรอยไหมเล่า ไม่ต้องแหลงไรให้เตือน เดี๋ยวพี่ชิมให้แลน้อง เดี๋ยวน้องแลนะ นี่ นี่ คอหมูย่าง นี่ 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 ตั้งบนส้มตำ แล้วก็อีนี่ นี่ นี่ ลาบหมู นี่ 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 ไม่รู้อีแหลงพรือนี่ น้ำลายมันย้อยอยู่เลยนี่ แล้วมึงเชียร์จัง มึงได้ค่าโฆษณากี่บาทอะ ค่าโฆษณาเลย แล้วรีวิวให้นี่ ของมันหรอย แล้วแนะนำนี่ นี่แล ตอนนี้คำเติบๆ นี่นัก มันหรอยพี่น้องเออ เป็นลองเองกันนะพี่น้อง แล้วร้านเขาเปิดป่าใดถึงป่าใดล่ะ เขาเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 10 กลางคืน โดไปแลจ้ะ ไฟแป๊บปั๊บแป๊บปั๊บ เม็ดข้างปั๊ม ปตท. บางสวรรค์นั่น แต่มึงแลให้ดีนะ แป๊บปั๊บแป๊บปั๊บ มันบางทีรถคันแดงนั้นเนี่ย แวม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 อยู่ <laughs> ว่าหรอยไหมล่ะน้องสาวเคนซา แหลงไรเตือนละพี่เฮอ เม็ดทุกจานนี้ และยังสั่งเพิ่มแล้วนี่คะ
ส่วนผมคนรักสุขภาพ เดี๋ยวผมจะกินให้ดูนะครับ งำ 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 หรอยครับผม
และน้ำจิ้มเขารสเด็ดเองนะคะ ชิมหน่อยๆ งำ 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 เฮ้ย มันฟินค่ะ ตบท้ายด้วยเมนูเด็ดพี่น้องเออ ปลากะพงสามรส ปลากรอบๆ ราดด้วยน้ำซอสที่แสนอร่อย ปลาชิ้นโตๆ เฮ้ย ไอ้ไรที่มัน